ดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยหลังจากนายธีรยุทธ สุวรรณเกษรเนาะไปร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตรวจสอบเรื่องของนายทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยมีพฤติกรรมเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ เราก็เลยเอาข้อกล่าวหาเมื่อวานนี้มาสาธยายกันแล้วหกข้อหลักๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปสอบถามนักวิชาการหลายท่าน ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันบอกตัวข้อกล่าวหามันยังเหมือนกับสเปะสปะ ประเด็นหลักมีแค่เรื่องเดียวคือกล่าวหาว่ามีการตั้งรัฐบาลกันในบ้านจันทร์ส่องหล้าแต่ก็ ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นการเข้าข่ายการครอบงำไหมบางประเด็นอาจจะไปกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างข้อสองเนี่ย
อืม
พูดถึงไปถึงสมเด็จฮุนเซนถูกไหม
ค่ะ
ร้องผิดที่ หรือเปล่า อาจจะต้องไปร้องทางปปชหรือเปล่าไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ ให้สอบไปเลยรัฐบาลละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหม เรื่อง โรงพยาบาลตำรวจเรื่องชั้นสิบสี่
อืม
ก็ยังสอบไม่เสร็จทางปปชยังสอบไม่เสร็จเลยหลายคนในรัฐบาลก็มองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว มันเป็นการหวังผลทางการเมือง
อืม ค่ะ ก็ทราบกันดีนะคะว่าต้นเรื่องก็คือนายไพบูลย์นิติตะวันที่บอกค่ะว่าเรื่องนี้แม้จะปฏิเสธนะว่าพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวก็คงปฏิเสธยากแหละทำให้เช้าวันนี้เด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยเอาคืนบ้าง ไปร้องกับปปชเอาผิดจริยธรรมกับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยประชุมสภาไปต่างประเทศ ไปกินหรูอยู่สบาย และที่สำคัญบอกว่าน่าจะเข้าข่ายการรับทรัพย์สินเกินกว่า สามพัน บาทค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยังอยู่ที่สปป.ลาวนะครับไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนได้รับความสนใจเยอะเลยเพราะว่าเมื่อวานก็พูดไปแล้วว่าเนื่องจากท่านเป็นผู้หญิงท่านเดียวในการประชุมนึกออกไหมเวลายืนเรียงกัน่เราก็จะเห็นความสวยงามคล้ายๆกับตอนนายกยิ่งลักษณ์อะ
นี ค่ะ
จำได้ไหมคราวนี้ ถึงขนาดที่ว่าทางท่านภริยาท่านผู้นำลาวเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยท่านก็เอ่ยปากชมว่า สวยมากชุดน่ะสวยมากท่านก็เลยบอกว่า ผ้าที่ท่านเอาไปตัดชุดน่ะสปป.ลาวส่งให้ท่านก่อนจะไปประชุมและท่านก็เลยไปตัดเป็นชุดก็สวยงามจริงๆคุณสจี
ค่ะ และเพิ่งได้มาด้วยนะชุดนี้และที่สำคัญใน เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีน่ะมีคนเข้าไปชมเยอะแยะมากมายบอกชุดสวยชุดสวยดูแล้วดูอ้อนแอนสวย
อืม อืม ก็สวยโดดเด่นเลยล่ะเมื่อคืนเขาบอกว่าเป็นชุดที่ถูกต้องนี่อ่ะ
ค่ะดูเรียบร้อยสง่าด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ